เนื่องจากว่าผมเสร็จ quest ร้อยวันปุ๊บแม่ง random ให้ crazy sapper มาตัวหนึ่งครับ ถาวรนะฮะ เล่นไม่เป็นเลยเฮีย Sapper วางเฮียอะไรตุ้มตามตุ้มตาม แต่แบบด้านถาวรมาแล้วอะทำไงอะก็เลยต้องไปหัดเล่น แล้วก็ไปหาเกียร์ที่เหมาะสมมาใส่ ผมก็เลือกใช้ Barricade กับ หมวกเซย่านะฮะ work ฮะ วาง barricade เสร็จวางระเบิด barricade ก็เอาไว้หลบอะหมวกเซย่าไว้ป้องกันไอ้พวกเต๋ากากที่มันจะวิ่งมาสับตูด สับปุ๊บช็อตช็อตปุ๊บวางระเบิดใส่ตีนเดี๋ยวค่อยดูนะฮะช็อตพวกนั้นน่ะ เพลิดเพลินนะฮะ มันก็พอเล่นได้นะเล่นแบบเนี้ยคือแบบผมไม่ไม่ได้เป็นคนเชี่ยวเรื่องสาย special ทั้ง hook ทั้งไอ้ Zap เนี่ยเล่นไม่เป็นเลยอะ บูก็บูยิงก็ยิงไงต้องเลือกอันนี้แม่งแบบอะไรวะวิ่งวิ่งไปแบบจะฆ่าใครสักคนหนึ่งเอาถาดไปตบมันก็ไม่ไหวใช่ไหม ต้องระเบิดไปวางไอ้สัตว์ใครเขาจะมาโดน Sapper นี่นะฮะไม่ควรจะแบบว่าวางอยู่ในฐานกันคนเขาเข้ามาเหยียบบ้านเราอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ ต้องออกไปวางใส่แม่งเลยอะ ใส่หน้าแม่งเลยอะ แล้วมันจะเพลิดเพลินมาก ผมก็วางแบบไม่วางแอบด้วยนะไม่แบบแอบหลังป้ายอะไรไม่เอา แบบพวก แอบหลังกำแพงหลังป้ายอะไรเงี้ย มันไม่มีใครมาเหยียบไงมันแค้นไงไอ้เหี้ยวางมันไม่เหยียบกูวะแล้วกูยืนเฉยๆอะ ระเบิดวางได้หกลูกต้องมายืนเฉยรอแม่งเหยียบไม่เอานะฮะ วิ่งเข้าไปวางใส่หน้าแม่งเลยอะ นี่เป็นอะไรที่เพลิดเพลินมากนะแต่ว่า จะโดนยำตีนไงแล้ว up defense ไว้เยอะตอนนี้ก็อยากจะ up defense อย่างเดียวเหมือนกันแต่ติดอยากให้หมวกมาเร็วๆอ่ะหมวกสำคัญมากเลยอะหมวกเซย่าเนี่ย เซย่าไม่เซย่ากูก็เซย่าเหี้ยอะไรวะ ลืมลืมไปหมดแล้วนะฮะการ์ตูนเซย่าอะไรพวกเนี้ยแต่หมวกได้ไง ระหว่างช่วงชุลมุนนี่ Zap ก็เข้าไปนัวเหมือนกันนะฮะ ที่จะเจ๊งสุดก็คือ Shaman กับปืนนะฮะเพราะมันยิงแบบเกราะสายฟ้าเรากันไม่ได้ ไอ้พวกตัวเต่าๆอะไรพวกเนี้ยนะไอ้พวกเข้ามาตบนะโดนหมวกเน่าหมดอะ แต่ Sapper ของเราก็ยังแบบว่าคือวางแบบลืมโลกอะไม่รู้ไม่ต้องฆ่าใครเดินไปวาง ชีวิตมีความสุขเลยเปื่อย เดินต้องวางวางวางไม่ได้คิดจะฆ่าใครนะ แต่อยากให้มึงมาเหยียบกันอะ มันจะเพลิดเพลินมากเลยไง ขนาดตอนภาคเนี่ยยังไม่มีอะไรทำเลยกูไม่รู้จะภาคอะไรเฮียแม่งเดินวางเดินวางจบ barricade นี่เอาไว้ให้แบบว่าให้พวกแม่งรำคาญกันนะฮะโอ้ยเฮียจะเดินแม่งเกะกะว่ะอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบ เป็นจิตวิทยานิดหน่อยอ่ะแล้วมันจะขุ่นๆหน่อยในใจมันนะ แถมเดินพอเดินได้ปุ๊บโดนระเบิดตุ้ม มันจะกวนตีนกันนิดนึงนะฮะการเล่นแบบนี้ แล้วก็เกรียนด่าตึมอ่ะ ที่ผมโดนมานะเกรียนแม่งด่าว่ามึงสู้ไม่เป็นเหรอมึงวางอย่างเดียวอ่ะ เออกูก็ไม่รู้จะพูดไงเฮียก็ใครก็เอา sapper ไปสู้อ่ะเอาถาดไปตบกับเงามึงก็ไม่ไหวนะ แล้วเกรียนแม่งก็จะประมาณว่าเกะกะจะให้ระเบิดพวกเนี้ย ใครใช้ให้มึงเดินมาเหยียบอะไรแส ตอนช่วงแข่งไอ้ Thailand Noob อะ มีนัดนึงเนี่ย อาจารย์ท็อปนะฮะเขาสอนเขาสอนผมมาเองแหละให้ให้ทำอย่างเงี้ยใช้ barricade แล้วก็วางระเบิด แล้วทำกันทั้งสามคนนะแข่ง Noob อะ เต๋าตำนานยังหนีกลับบ้านเลยอะแต่กูแพ้อยู่ดีฮะเพราะตอนนั้นผมยังเล่นไม่เป็นไงเหี้ยเล่นยังไงวะ sap วางระเบิดวาง barricade งงมากตอนนั้นอะ ตอนนี้เล่นเป็นแล้วเฟ้ย เขาได้ถาวรมาเหี้ยมันเหมือนบังคับให้กูเล่นอะ ไม่เล่นก็เสียดายใช่ไหมเอาถาวรมายืนอะไรกากๆก็ต้องเอามาเล่นด้วย บางทีก็เอามา swap มั่งแต่หลังๆนี่ติด sapper มากเลยอะเล่นตัวเดียวเลยอะไม่ swap ใครเลยอะ แบบมีความสุขมากในการเห็นเกรียนตุมตามระเบิดตุมตามตกเหวมั่งอะไรมั่ง เต๋าฟันเสร็จช็อตตื้อตื้อ อะไรเป็นแบบนี้มันมีความสุข ไอ้เหี้ยพูดตั้งนานมันก็ไม่ทำอย่างอื่นนะฮะ sapper นะฮะ เดินวางดุยๆไปวาง เราดูวาง แล้วใครจะเหยียบก็มีคนเหยียบเยอะแยะไป เวลาไอ้พวกกริมนี่เหมือนกันเวลาลอยๆอ่ะลงมาปุ๊บเอาระเบิดไปวาง <laughs> วางไว้ก่อนเลยพอมันลงมาปุ๊บโดน เพลิดเพลินนะฮะ จริงๆเอาไว้ใช้หลบช็อตได้นะแต่คุณต้องวางสองลูกวางไว้ก่อนลูกหนึ่งพอมันช็อตนะวางอีกลูกหนึ่งแล้วเราก็โดนระเบิดตัวเองปึ้งเราจะเราจะไม่โดนช็อตเลยอะลองดูไปลองดู หลบไอ้ควันดำรถเมล์นี่ได้ด้วย เป็น skill ที่เหี้ยมากควันดำเนี่ย แต่ barricade ก็พอจะกันควันดำได้นะแต่เวลามันดูดนะ กูก็เดินครับติด barricade ไม่ตกนะฮะ ใช้ได้เหมือนกันครับตอนนี้ศึกดวลเดี่ยวครับระหว่างชาแมนกับเดอะเกรท ถาดตบมันทั้งนั้นเนี่ยเหี้ยสะใจแสด มาละมาละมาละ คือกูชีวิตกูก็มีแต่ถาดกับระเบิดมึงจะเอาอะไรนักหนา ขำขำขำ เลขห้าพิมพ์ง่ายกันขึ้นมาเชียว เล่นไม่เหนื่อยด้วยนะฮะไม่ต้องไล่ล่าใครไม่ต้องวิ่งหนีใคร ลุมๆก็พอเล่นได้ barricade กัน วางวางไปเยอะยิ่งลุมยิ่งดีแม่งโดนทีหลายคน ตบกิมวิ่งหนีอะคิดดูเด้ จังหวะนี้นัวมั่วซั่วเลยฮะตัวกูอยู่ไหนเนี่ย อ้าวไอสัตว์ กูโป้ล่วงตายได้ยังไงเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ขำขำไม่สัตว์ขำใกล้แล้วใกล้ชนะแล้วดูทีมดูคะแนนทีมซะก่อนครับดูเดือดมากฮะ นี่ถ้ากูเล่นปืนคงชนะร้อยศูนย์แล้วล่ะนี่แบบว่า ไอ้เหี้ยต้องมาฝึก sapper ไง เอิดด้วยไงก่อนจะทำคลิปเนี่ยแหละถึงได้มาเล่นเดี๋ยวพอหลังจากนี้ผมซื้อตัวผู้หญิงใส่สวยเลยอะตอนนี้ยังฮะลองดูก่อนนะฮะ ชาแมนกูส้นตีนตามแต่กูไอ้เหี้ยตูมตามปลิวไป โดนแล้วไม่โดนหนีได้โคตรเก่ง ไม่ตกด้วยสุดยอด อ่าถ้าไม่ชนะก่อนกูตายแน่เลยเมื่อกี้เหี้ย ขำขำไอ้สัตว์ ก็ได้แชมเปี้ยนนะก็ไม่ใช่ขี้ๆนะฮะ เห็นไหมไม่ต้องไล่ล่าใครก็ได้แชมเปี้ยนเพลิดเพลินจบ